นี่ในบ้านมีดอกเหลืองๆอย่างนี้ มันสบายใจได้เพราะไม่มีหมามาเยี่ยว มันอยู่ในบ้านเรา จะเอาไปต้มน้ำแบบเขาต้มกัน จะลองต้มดู ว่าทำได้จริงๆหรือเฮ้ย ใครมาวะ นี่นะคะ ต้นอะไรนะ Vad heter den? Mossros เหรอ Hur säger man?
Maskrosor.
Maskros M A S K รู้ว่าเขียนยังไงแต่ออกเสียงไม่ค่อยถูก Mas Maskros ก็คือเอามาแช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดหน่อย Sour water นก Städa lämna lite grann ให้มันแบบฝุ่น หรือว่าอะไรสิ่งสกปรกออกไปเนาะ นี่เลือกเก็บแบบไม่ใช่ทางหมาเดินนะในบ้านตัวเอง กี้บอกเมื่อกี้มองไปข้างนอกแล้วเห็นดอกอะไรนะ maskros เหลืองๆตรงนี้ แล้วพี่บอกว่าพี่คิดจะตัดหญ้า เอาเครื่องตัดหญ้าออกมาละ เดี๋ยวต้องรีบไปเก็บเพิ่มก่อน นี่เขาบอกว่าผักอันนี้กินได้นะเนี่ย มันจะแบบอะไรนะคันๆ แต่ยังไม่เคยกินอะ เห็นพี่สะใภ้มาเก็บไปกิน แล้วเขาบอกว่าใบของไอ้ต้น maskros เนี่ยกินได้ เดี๋ยวเราเก็บแค่ดอกก่อนอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องเก็บที่ไหน อยู่ดีเต็มเลยแล้วก็ไปเก็บข้างนอกทำไมวะ พี่จะตัดหญ้านี่ดอกเล็กก็มันมียางด้วยนะ สีขาว Hoppas inte har inte pinkat här förut. นี่ไงเต็มเลย พอแล้วเอาเพิ่มแค่นี้พอแล้ว ไปแล้วไปต้มก่อน เริ่ม start machine แล้ว แล้วเราก็จะมาล้างกันต่อ เอาหม้อเตรียมไว้ก่อนดีกว่า เอาหม้อขนาดนี้น่าจะพอแล้ว สำหรับการลอง ชึบ อาจจะ เก็บขึ้นใส่นี้ แล้วก็จะได้ล้างในถุงต่อ นี่นะคะล้างไปหนึ่งน้ำแล้วเนาะ น้ำมันเป็นสีแบบ เก๊กฮวยอ่ะ เดี๋ยวจะล้างอีกน้ำเดี๋ยวจะแช่สักแป๊บหนึ่งก็จะล้างอีกน้ำ อันนี้น้ำที่สองแล้วก็ยังแบบเหลืองเหมือนเก๊กฮวยอยู่เนาะ จะอยากล้างหลายๆน้ำอยู่นะแต่แบบเราเก็บในบ้านเราอ่ะ หมาก็ไม่มีหมาตัวนี้มันก็ ย้ายไปอยู่กับเจ้าของมานานแล้ว เอ้ย เจ้าของมันย้ายไปนานแล้ว เอาเท่าไหร่ดี ลองเท่านี้ก่อน มาลองมาต้มกัน เดี๋ยวเช็ดตูดหม้อ อันนี้ก็ต้มได้สักพักแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้ สีแบบเก๊กฮวยบ้านเราเลยอะ กลิ่นเหรอ เก๊กฮวยจะหอมกว่า เพราะว่าคือเราคุ้นเคยกับเก๊กฮวยเนาะ เพราะว่าดอกนี้เรายังไม่เคยกิน <laughs> เดี๋ยวเรา เราต้มได้ประมาณห้านาทีแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะ ลองกรองกรองเลยละกัน คิดว่า น่าจะโอเค เอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ ลองกรองก่อนนะ แล้วค่อยต้มใส่น้ำตาล ไอไอ กดน้ำลงไป ฮุบ วิ่งร้อน ก็ไปตั้ง ใส่น้ำตาล ใส่ให้หมดแล้วกัน เดี๋ยวเรามา ดูซิเวลาเดือดเดือดแล้วจะเป็นยังไง มันมีใบอ่อนๆด้วยนะแต่ ลองเอามาใส่น้ำแข็งชิม ดูซิว่าจะเป็นยังไง ไม่อยากบอกว่าเมื่อกี้นี้ น้ำแข็งมันละลายผสมกับน้ำไอ้ดอกสีเหลืองๆมาสครูมาสครูอะไรไม่รู้ เรียกไม่ถูก แล้วแม่พี่ชีตก็มาทักอีกไม่กล้าชิมเลย แก้วนี้ดื่มไปหมดแล้ว Yes, draw spell กำลังคิดว่าจะเก็บไว้ตรงไหนดีและคิดและอีฉันจะกล้าดื่มมันไหม เดี๋ยวหาขวดเก็บไว้ก่อนจะได้ เพราะว่าอ่านในอินเทอร์เน็ตอะในบล็อกคนสวีเดนอะเจอหลายผักเลยที่เป็นแบบที่สมัยก่อนเขากินกันแล้วมีประโยชน์ แต่คนสมัยนี้เขาไม่กินกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบกลัวเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยแต่ search ในอินเทอร์เน็ตไม่มีเว็บไหนที่ว่ามีพิษเลย ก็เลยกล้า เราต้องไปหาอ่านต่อในอินเทอร์เน็ตเพราะว่าเห็นแล้วว่ามีหญ้าหลายอย่างที่สมัยนี้เขาไม่กินแล้วก็มีประโยชน์มาก เดี๋ยวต้องไปอ่านเพิ่มก่อน